3 2 1ไปแล้วพี่น้อง วึม โอ้ ปาดโอ้โอ้โอ้ ปลานิ่นไหมครับโอ้โหเสียซีนหาโลพุ่นเด้น่ะออกโอ้ แม่ว่าไงขึ้นแล้วครับ
วันนี้ไม่ใช่เหมือนเมื่อวาน
แสดงว่ามื้อนี้หมานแม่นบ่ครับปาดหมานแต่ตารอบนี้โอ้มันบ่หลุดโลดครับเนาะแม่ใหญ่ปานนี้แม่นครับนี่จังซี่นะแม่จังหมานเนาะครับโอ้ให้ได้จัก9โล10โลพุ่นเด้อครับรุ่น โอ้
หลายตัวนี่อ้อมหนองเลยพี่น้อง พาพี่น้องมา ลงปลา เบิ่งไทยบรรยากาศลงปลาเบิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มาลงปลานำกันครับมื้อนี้พิกัดอยู่ที่บ้านหนองแสนครับพี่น้องตำบลหนองแสนอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องครับหารอเบิ่งครับเพิ่นบ่ทันได้ลงครับมื้อนี้มาพร้อม
เพิ่นบ่ทันลงมันท่วมกันกับบ้านน้องโกมื้อนี้
แม่ท่วมกันกับบ้านน้องโกครับ
ผู้รุ่นไปทางน้องโกเฮามาทางพี่
พี่รุ่นมาทางบ้านน้องโกเข้ามาทางบ้านหนองแสนครับพี่น้องมื้อนี้พี่ชายเพิ่นครับมาพวกสร้างละครับพวกสร้างน้อยสร้างวันสร้างอ่อนเพิ่นมาครับพี่น้อง
พามาเบิ่ง
อ่ะลุ้นกันครับว่า
หมู่ลุงกับป้าเนาะหมู่เล่ามา
ปลาสิหลายบ่ครับพี่น้องน้องนี่ครับเนี่ย
เพิ่นกำลังลง
เพิ่นกำลังไปเฮาไปหา
เพิ่นได้แหเพิ่นบ่ทันได้ลงเพิ่นบ่ทันถึงเวลาเนาะ
สร้างน้อยต่อไป แม่ ท่านได้เตรียมพร้อมไปหาสร้างน้อยไป
ไปหาเบิ่งกันนะหมู่เล่าอยู่ทางใด
นี่มาพอเราพี่น้องเอ้ยเบ้อเป็นได้สร้างพอใจบ่มื้อนี้
เห็น
เอ้ย ครับ
ว่าใจดอกมันอยู่ไกลโพด
แม่นว่าจังหวันว่าเอาครับแล้วก็มุ่งผู้ตาวันก็มาตัวมื้อนี้ โอ
เอาจริงเอาจริง
้น้องนั้นบ่มานำเตียนอันดาแหมน้องอันดาบ่ได้มาอันบ่
อูเฮา ยันอู้ไปถ่ายยังดี
โอ้ยแขนอูพร้อมเตี้ย
บ่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะถูกไปแนวคือครับ
อ้าว
มีอัน
มีหยังคือ
89
89เนี่ยงามอ่ะแน่ โอ้ดำๆหมดติของตาอ่อนก็อยู่ใกล้กันบ่ อ๋อ นี่ครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้ท่วมกันเนาะท่วมกันกับบ้านน้องโกนเนาะพี่นางมื้อนี้ ไอ้แพร่จักบาทพี่นาง
อันไหน
แพร่แม่น
อยู่นี่บ่มัน500บ่
ยืนฟังเด้
สอง
โอ้
52ล่ะแม่นหรือบ่แม่นบุล่ะว่าถ้าฟัง
บ่แม่นบอกเลขเด้อพี่น้องหา2ครับ แพร่นี่500ครับยืนฟัง200ครับพี่น้องเอาลุ้นกันครับมื้อนี้ เอาเลขหยัง โอ้ย เอาจัดไปเห็น นี่ครับทีมงานสร้างครับพี่น้องนั่งสลอสเลียขาเวลาครับนี่ โอ้เดี๋ยวน้องอันดามานำเนาะ ไปกรุงเทพแล้วติโอ้ย
สาวกรุงเทพแล้ว
สาวกรุงเทพแล้วอันวะ ฮะพี่น้อง ดอกคูณนะพี่น้องเอ้ยสมงามแท้โอ้อยู่ใต้ร่มครับพี่น้องเย็นสวยๆครับ บรรยากาศครับพี่น้องโอ้คนมาหลายครับมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคุณ
ปุ่นบังไฟ
โอ้ยหอดบักไฟแสนครับพี่น้องคุณ
ไฟแสนทางพุ่น
บรรยากาศครับมื้อนี้ว่าสิมานอนเอาปลาคักได้เพิ่นว่าอู้มาพร้อมเลย
อู้ป้าอู้เฮาล่ะพะนะนอนได้
บรรยากาศครับพี่น้องร่มใบว้อยใต้หนองครับมื้อนี้เพิ่นรุ่นมาทางบ้านหนองโกครับมื้อนี้บ้าปุ้ยมาทางบ้านหนองแสนครับตำบลหนองแสนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ครับสองหาครับพี่น้องแพ500ครับยืนฟัง200พี่น้อง นะ เอา กับแพ500แหมยืนฟัง200แหมเพิ่นเอื้อนง่ายๆเพิ่นว่าสองหาเลย
สองหา โอ้ใส่แพเฮาอยู่ทางไหนป้า
ผู้ดำๆพุ่น
ใส่
ผู้ดำๆพุ่น
ดำ
นั่นๆนี่
โอ้
สองอันเฮี้ยงกันอยู่นี่
พี่น้องไม่เห็นดอก
แม่น
เดี๋ยวยังถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกันพี่น้อง
เพิ่นมาขายบัตรฟังครับพี่น้อง
เพิ่นมาขายบัตรฟังมันมีผู้บัตรฟัง
อันบัตรเฮานั่งอยู่เทิงโน่นบนบ่มาขายติพี่นาง
บ่มี อันบัตรนั่งนอนนี่มันเสียหลาย
เตี้ย
คันบัตรนั่งฟังเนี่ย
อ๋อ
ว่ามัน
บัตรยืนฟังมาปันไหนมันวะ
แม่น
บัตรนั่งฟังมันหมดหลาย
เสียหลายปะนะ
ยืนฟังกับยืนเฝ้า
<laughs>
บ่อยากมาตัวเดียวงามบ่อยากได้ก็ซื้อ
หมดไปแล้ว400-500ที่นางฟัง
บัตรนั่งฟังนี่ล่ะมันเปลืองอ่ะ หาแนวสิได้ยาก เข้าใจบ่น้ำและน้ำ
นี่ครับแม่ผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ ของไอ้น้องน้ำบ้านหนองคูโคกตำบลหนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่15เมษายนค่ะ
อ๋อครับ
แพร่300 บาทยืนฟัง100 บาทค่ะ
ยินข่าวว่าปลาหลายอยู่ด้วยแม่นบ่ครับ
แมนค่ะเทศขึ้นมาปลานิ่นล้วนๆค่ะ
โอ้บอกไงว่าผู้ชายลงบ่ได้ครับมันแหบหมดแม่นบ่ครับ
พยายามรักษาตัวเองค่ะพอไส้ลงนี่
นี่ครับผู้ว่านทดสอบครับ
ค่ะ
นี่
แมนค่ะอันนี้คือผู้ลงไปเทศแล้ว
ว้าว
โอ้
ลูกโป่งแตกพี่น้องไง
ย วันนี้
อันนี้คือผู้ลงไปเทศแล้ว
ครับ
พอไส้ลงค่ะถ้าตกแพ้ไหนให้รักษาตัวเอง
โอ้ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะบ้านหนองคูโคกค่ะน้องนามบ้านหนองคูโคกวันที่15เมษายนค่ะที่จะฮอดนี่แหละค่ะบัตรแพร่300
ย้ำอีกทีหนึ่งครับ
บาทยืนฟัง100 บาทค่ะเชิญชวนนะคะ
ไปเด้อพี่น้องครับเล่นน้ำน้ำกันครับบ้านหนองโคครับ
จ้า
บ่มาเล่น
อำเภอ
เทศกาลสงกรานต์พอด
น้ำบ่มาเล่นน้ำไปเอาปลาน้ำ
ี
โอ้
กัน
แมนค่ะ
โอ้
ไปเอาปลาน้ำกันค่ะ
เอาหันลงน้ำก็สิเปียกตัวเนาะ
มีทั้งปลาไม่และปลาเก้าเด้อจ้า
เอาไปครับพี่น้องบ้านหนองโคครับอำเภอศรีสมเด็จครับ
แมนค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องครับ
จ้า
มื้อนี้มาทางบ้านหนองแสนก่อนครับ พี่น้องครับเริ่มทยอยครับพี่น้องเริ่มขายบัตรแพร่แล้วเด้อพี่น้องครับ ทยอยลงมา
เห็นบ่นี่เฮามาได้นั่ง
บัตรแพร่มาแล้วครับ บัตรแพร่บัตรแพร่500เด้อพี่น้องเด้อ
เรียงหน้าเรียงหลัง
โอ้ยยังไม่ยันโอ้ยยังดักกวาดอยู่นะ
แม่จ้าจังมาสองจ้าสอง ขอบคุณจ้ามันหมานจ้า
โอ้ของแท้
ไปแน่เด้อจ้า
ไปเลยครับ
เพค่ะเพค่ะ
โอ้ทุ่งยางนี่เป็นแต่ยางน้ำกลนด้วยตัวครับเนี่ย
ไปได้น้ำอยู่
เอาแต่ยางน้ำกลนอยู่
ตาไป
พี่ตาอ้อม
ใส่ละ
พี่
อันนี้เป็นการลงทุน
นี่ครับพี่น้องบัตรแพร่หนองแสนครับแพร่500 บาท เด็ดๆหลายๆเด้อตาอ่อนเป็น50 โลคุณเด้อ
สักยางเจ้าของเหลี่ยม
เดี๋ยวมื้อแรกจะไปไล่ขายซอยกันเด้อ
โอเคครับ
ตลาดนัด
ไล่ขายปลาซอยกันเพราะว่ามีตลาดนัด
โอ้โอเคครับ
แรกตลาดนัดน้องผู้โคกจะไปไล่ขายปลาซอยกัน
โอเคครับ มันมาเด้อน้อย ไปเอาข้อเขาลงไปน้ำบ่ข้อเขาอ่ะ
ปลาหมันปลา
เอาว่าเอาแตะห้อน้ำ
โอ้
ตะวันเบิ่งถุงปลาเนี่ยสิ
หมันปลาหมันปลา
ตะวันตะวันมัดคนดีๆเด้อ
แล้วมาถือเขาตะของจากขวางเด้อ
บ่แม่น
วางได้
เพิ่นเคยมีเด้เพิ่นเคยเพิ่นบ่มัดก้นไหม
มิตรทีมลง
มายามไหนกับปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงบัดว่าคนสีซ่าเนี่ยไล่มากูสิได้ว่า20 30 โลบ่ว่าเอาขึ้นมาเหลือแต่ด่างเป่า
พ่อแม่นโจกเข้าไปบ่เอาโจกเข้าไปบ่พอถงจากขวางเนี่ยมึงอยู่ห่วงยางอยู่ในกระมังถงปลาอ้อยหย่อยอยู่ในห่วงยาง
มัดก้นเด้อมัดก้นเด้อตาอ่อน
ถือบัตรละ3บัตรละ4เมื่อกับขวด
ไปแล้วครับพี่น้อง
ขวดลง
ตาอ่อนลงไปแล้วสร้างมาลงไปแล้วครับ
ปลาเข้าขยับไป
ถ้ามันคือลอยไปไงแต่มันคือไปไงแต่ว่า
น้อยแล้วกระติกกัน
หน่วยเดียวไปอ่อนรอดอ่อนรอดเลยพุ่น
กระติกน้อยๆนึงเด้
แล้วคนสกลเนาะมายานน้ำเนาะ พูดครับต่อแถวกันไปอยู่พุ่นปลาลูกเป็ดน้อยอะโลดพุ่น ปลาลูกเป็ดน้อยต่อแถวกันไปแล้วพุ่นอ่อนรอดอ่อนรอดลงไปแล้วพุ่น แม่นผู้ใดอยู่กลางเคียงล้วนที่คือขวนดอกจอมมัน ฮะ ใช่ไหมผู้ใดอยู่กลางคือขวนดอกจอมมินหินพญหมอนบ่เหรอคือผู้ใดนั่นพญโพดเตี่ย โอ้ยลูกสูบพอดีบ่พญหมอน มันเคียงล้วนที่ขวนดอกจอมเลยพุ่นน่ะ
ไม่หวานบ่ลงบ่
พี่หมอจะยืนฟังบ่พญหมอนเลย
ยืนฟัง โอ้ที่มานั่งฟังติคันพ่อ
นั่งฟังนั่งฟัง
มานั่งฟังบ่
นั่งฟัง
ครับพี่น้องครับลงประจำทีมันเราเด้อครับคุณ ลงไปหมดแล้วครับ เต็มน้องเลยพี่น้อง ทางนี้ยืนฟังครับ ทางนี้ยืนฟังครับ น้องเงี้ยครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้องกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วเด้อครับหางแหขึ้นสุขุทุกคนครับพี่น้องยืนฟังครับพี่น้องยืนฟัง200 บาทครับแพ้ครับพี่น้อง500เด้อพี่น้องครับ แต่ว่าปลาหลายคักเด้อพี่น้องเนี่ย กำลังทยอยลงไปครับนี่กรรมการก็เจ้ามาขายบัตรครับพี่น้อง เตรียมโตกันนะเพิ่นว่า ทางนี้ตัดล่มครับนี่เป็นแนวตะวันแหขอมหัวเจ้าของบ่ <laughs> ว่านแหขอมหัวเจ้าของบ่นี่
ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่น
แม่นครับ กองเชียร์กันหลายครับ นี่ล่ะ ไออิสานบ้านดงน้อยครับ แม่นบ่ครับเดี๋ยวออกมานี่แล้วครับตาว่าเดี๋ยวตัวใหญ่นะครับได้ขึ้นมา เอาเราไปชี้ข้านขั้วพะนะถึงถ้าเทียที่เป็นไอ้ผู้ตาดำที่ว่าเรียนร่วมกันที่ผู้ <laughs> ลุ่นซอยกันครับไปที่โศกไปที่หมานอยู่ครับมื้อนี้ อยู่ที่บ้านหนองแสนครับตำบลหนองแสน อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับ ข่าวคนสาวคนลือครับปลาหลายครับพี่น้อง ปลานิลตะแม่ใหญ่ครับ ของนับแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว 3 2 1ไปแล้วพี่น้อง วึม โอ้กวมกันเลยบัดนี้ <laughs> เอาเอ๋กวมกันแล้วบัดนี้เอารุ่นครับบัดนี้ไปสิได้ครับพี่น้อง เอาแล้วครับตั้งนี้ห้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เอาไปสิมันแต่ว่าทางนี้แหกวมกันครับนี่ เอาครับเริ่มห้าวขึ้นมาแล้วครับ ไปสิได้เนาะพี่น้องเลย ลงเรียบร้อยครับ ฝาดแรกครับพี่น้อง หมานวะครับฝาดแรกหมานวะครับ โอ้พูดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งครับพูดครับแม่มดีตามเลยพี่น้อง โอ้โห <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับคุณ ปาด โอ้โอ้โอ้ โอ้ คุณพี่น้องเอ้ย โอ้สองตัวบักใหญ่ๆ ปาดปลานิ่นไหมครับโอ้โหโหโห หมานก้อนหมูหมานก้อนหมูแล้วพี่น้องเลย
ว่ากัน
ควร มัน
ตึกแจกว่ะ
ครับ เสียทั้งที่มันก็ได้แต่ปุกลิกปุกลิกลงพี่น้องโอ้ปลาไหลดีพี่น้องจับดีครับจับดี โอ้ แม่เงี้ยครับพี่น้อง
เอาใส่ถุงเลย
แม่แม่เลยพี่น้องเอ้ยครับหมานหมาน
ไม่ไหล
สู้ๆครับสู้ๆ
เกียดไม่เหนียวเพราะยังไงมันจะไม่ตายเนี่ย
ท่านนี้โพสท่านใดอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แพงหนา พี่น้องโอ้ได้อยู่สุขุสุขคนครับ โอ้แม่กับลูกมานำกันแล้วคุณว่า ปลานิ่นน้องนี่ครับแต่แม่เงียบงามครับพี่น้องคุณตาเล่าถุงมาพร้อมครับโอ้ถุงขาดวะละตา โอ้เนี่ยมันขาดเด้อตาเด้อ มันหมานครับสุขุสุขคนครับปลานิ่นตาแม่เงี้ยครับ ลุ้นทางนี้ต่อครับ ไปได้ครับบัก10 โลได้ไปครับบัก10 โล มีครับมี
มารอดเฮ
ไปพี่ครับตัวหนึ่งทั้งพี่ครับ
เห็นไหม
นี่ครับ มาสันออก
จะงานออกง่ายหรอก
ลงไปเลยครับโอ้คุ้มแล้วตา200เอาอีกครับเอาจาก10 โลได้ตาเด้อ มันหมานครับ ถ้าคุณเรางุ่มเหรอครับ ตาดำแลนห่วมกันเหรอครับถ้าคุณมาเนี่ยเอา
ไปจุ่มน้ำบ่
เอาลักฝังให้ล่าน้ำเนี่ยมัดดีๆเด้อ เสียสีนหาโลคุณเด้อน่ะออกโอ้ แม่ว่าไงขึ้นแล้วครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอาไป
เริ่มได้แล้ว
เอาปลานินตะแม่ไงครับคุ้มค่าคุ้มราคาเด้อพี่น้องครับเนี่ย
น้าก้อยวันนี้ไม่ใช่เหมือนเมื่อวาน
แสดงว่ามื้อนี้หมานี่แม่นบ่ครับ
เมื่อวานตัวเล็ก
โอ้มื้อนี้ได้ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ได้ตัวใหญ่ เอาเราเรียบตีนแหแล้วครับ ถ้าคุณได้อีกเถอะ โอ้คือหมานเถอะ ทางนี้เราได้อีทบ็อก อีทบ็อกอีทบ็อก ปลาตัวใหญ่เถอะ ปลา พละเมียนพี่น้องเมียครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
ปานเป็นอยู่ปวดบ่เป็นเลย
โอ้ใจเย็นนะครับแพงผมเลยแจกถุงให้เล่าเนี่ยแจกถุงให้ ซอยเล่าเนี่ยให้เล่าวัน แจกฝากถุงน้ำ ลงต่ำๆสวยลงไปโอ้คุ้มค่าแล้วครับบาทเนี่ยเอาอีกได้จัก10 โลมันนะครับเด้อบาทเนี่ย อ่ะมันหวานครับ
ไปไหม
คุณครับคุณมุดลงแล้วครับคุณ ไปสมวานตัวใหญ่ขึ้นของต่อกันนะ
บ่ได้ถามกันพี่น้อง
มุดลงไปแล้วครับ คุณ เรามุดไปแล้วครับ คุณแค่คุณนะพี่น้องกระจกมุดลง เราห่าวกันแล้วครับแค่ ที่มีกระสาสีเขียวๆครับพี่น้องมันมุดว่าหัน
พี่น้องเห็นมาบุ
เห็น คุณเขียวสีเขียวครับตะกร้าเขียวๆครับ กล้องนี่ซูมมาได้เนาะก็เลยซูมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ
บ่ได้แต่ก็เป็นหยัง
แมนขึ้นมาแล้วครับ
น้ำฟังก็ได้หรอก
แมน ขึ้นมาแล้วเมื่อเราของต่อก็ถือปลาไงเนาะนี่ โอ้ยไอตัวหนึงนี่อ๋อ
เย็นเนาะ
พาพี่เนาะ พาพี่น้องครับเบิ้งครับช่วงบรรยากาศข้างฟังครับพี่น้อง เริ่มยางเลาะแล้วครับไปสิได้หน่อยได้หลายครับคุณโอ้ถือว่าได้อยุสุขทุกคนครับคุณนอนในเดือดตลาดครับ ปลานิ่นครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
แลนมัน
มันมาหลีนี่หนีดิ ปลา ไปเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศข้างฟังครับพี่น้อง โอ้ที่ว่าปลานิ่นตัวใหญ่อีหลีพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับแม่น
ปลาบ่ไหล
ถ้ามันตัวใหญ่เด้ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ขึ้นขายเถอะเบิ่ง
บ้านโพชัยตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับหลังจากนั้นครับวันที่15
อ๋อสะดุ้งใหญ่แต่
พี่น้องปายครับเล่นน้ำเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับสงกรานต์นะครับอาทิตย์พัดอยากเล่นน้ำก็เอาปูปลาน้ำเมื่อบางเมื่อบองเมื่อไปกินนะครับ ไปอยากกินทางกรุงเทพกรุงไทยทางชลบุรีระยองมุนนะกันแล้วแต่นะครับเนาะพี่น้องปายนะครับไปหาน้องสนามนะครับ
ปุ่นตัวใหญ่พี่น้องเลยปลานิ่น
โนนเมืองตำบลปูสัตลักอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อปุ่นแม่ว่าไงเล่าได้ตานะพี่เด้โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้อง ปาดหมานแต่ตารอบนี้โอ้
แม่บอกใหญ่ไหม
โอ้หมดรุดโลดครับเนาะแม่ใหญ่ปานนี้แม่นครับ มันหมานครับได้จัก9 โล 10 โลพุ่นเด้อครับ มันหมานครับ
อยากได้
ฮะ
เป็นได้ก็สิได้
แม่น
โอ้ก็ได้
นี่เป็นสะดุ้งครับพี่น้อง นี่ไฟนี่เป็นสะดุ้ง โอ้แม่ใหญ่อีหลีปลานี่น้องนี่ครับ
แหหมันนะว่างไว้หรอก
ก่อนมาทางพี่ พี่น้อง
สะดุ้งได้สองตัวมันต่อป้านนะมันได้สอง
พูดพูดพูดตักเอาตักเอาไปทางพุ่น พี่สะดุ้ง
หลุด
รุดแล้ว
ค่ะ
เที่ยงสะดุ้งครับ อ๋อสะดุ้งอันนั้นบักใหญ่เลยพุ่นเพิ่นดึงอยู่พุ่น เป็นไดวะ อ๋อติดตามๆในสะดุ้งพุ่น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 
สองตัวสามตัว
พุ่น
เป็นได้
ปลาพุ่นตักเอาตักเอาพี่น้อง นี่ท่านนี้ก็ได้ครับ
ปลาขาว นี่ก็หมา
เออแล้วก็ถือเอาถือเอา พุ่น ปลาพี่น้องสะดุ้ง
หลายตัวนึง
พุ่น
หมัน หลายตัว
โอ้สะดุ้งหมานี่ดีพุ่น โอ้ของแท้ขึ้นมาแล้วพี่น้องพี่ ปลาปุ้ยครับจู้ผักความพี่น้อง โอ้ขอบคุณขอบคุณได้หลายครับ ปลา นี่สี่ในแม่จังหมาเนาะครับโอ้ให้ได้จะเก่าโล10 โลพุ่นเด้อครับรุ่นนี้ครับพี่
ว่าแล้วเนาะ หลายตัวเองดีเนาะ
นี่ครับพ่อแฟนคลับครับย่ายครับทางพี่
ยายจำได้ยายก็เลยทักทาย
โอ้
เดี๋ยวจังมาซื้อยังไงครับเดี๋ยวตัวเอาขึ้นมา
หวานผู้ใดทางใดเว้ยเนี่ย พี่น้องพ่อใหญ่เราสิปลาขึ้นมาขายแล้วพุ่นโอ้หมานปลาครับคุณสะดุ้งครับพี่น้อง โอ้สะดุ้งมันหมานครับทางนี้ ใส่กันสู่ทุกคนครับสะดุ้งพุ่นเรา พุ่นเราแบกขึ้นมาแล้วพี่น้องพุ่น อ๋อมาแล้วมาแล้ว จักว่ะสะดุ้งมันได้ถามเพิ่นมันบัตรอะไรบ่ โอ้แต่พ่อเราว่าไงเราขี้กระติกตัวนี้ พ่อลองครับ โอ้ คุณพี่น้องเลย พายมาแล้วพี่น้อง โอ้ ลงไป ลงไป นี่ แม่งามครับ
ตัวใหญ่นี่ล่ะจ้ะ
พี่น้อง FC แล้วมาขาย ลอตเตอรี่ครับพี่น้อง พ่อได้ขายอยู่บ่ล่ะครับ
พ่อได้ขายอยู่จ้ะ ยายตัวใหญ่ๆอ่ะโลเท่าไหร่
70 บาทจ้า ขาย70มันบอกว่าขายแพงดอกมันขาย80
จะสร้างคนใหญ่
แม่น
สองตัวครับตัวใหญ่เพิ่นขายครับ แม่นครับเพิ่นขาย100ครับบ่เป็นหยังครับ ตัวนี้งามๆครับพี่น้องโอ้ยหมันครับพี่น้องวันนี้ครับ
สะดุ้ง
สะดุ้งครับสะดุ้งมันๆก็เจ้าได้ทุกคนครับแม่นครับ
สะดุ้งได้ดีก็เมีย
แม่นครับ ปึ๊บ สองตัวใหญ่แหละครับได้
ก็จะได้ก่อน
70 บาทจ้า70 บาทบ่ขายแพงดอก
ซึ่งแจกซึ่งแถมเราว่า
แต่ละตัง
ตังครับ
เอาตังก็เป็นนนนนนนสิ
ปวดเดียวมันจะค่อยลงคุณที่ป่ะครับ
ตังกิโลนี่200ละ200 บาท ลดให้10 บาทเออลดให้10 บาท
ได้เราลดให้10 บาท
จ้า
มาประกอบกันพอดีพี่น้องนี่โอ้แฟนครับ FC ครับพี่น้อง
เป็นงงหมูนาคาเป้งเนี่ย อันนี้ก็มุ่งเดียวกันเรื่องผิดแม่จำ
โอ้ครับ
รุ่น12นี่แหละ
รุ่น12เหมือนกัน
อันนี้รถ
ครับอันนี้โล 70ครับตัวใหญ่
3 โล
ตัวใหญ่ มื้อนี้แล้วก็สิลดลงที่ครับตัวน้อยครับ
เดี๋ยวย้ายทางกัน
พี่น้องเฮาได้เรียบร้อยครับปลาโอ้หมานครับ
หาตึก
หมู่อันซุ่มลุงมันท่านได้ขึ้นง่ายดอกพี่น้องครับแพ้ครับเพิ่นละ
มันยังไหลอยู่
แมน
เพิ่นห้องก็ลงมาท่านพ่อชั่วโมง
แมนของก็ลง
เอาได้แล้วก็สิเมียกันละ
อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านน้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ